ครับ วันนี้วันที่ สี่ มีนาคมนะฮะ พศสองห้าห้าแปด นะครับ เออ ผมได้ ตบกล่องมานะ เยอะแยะเลย ก็จะมาเปิดอย่างละสามนะครับ ครั้งนี้อย่างละสามนะครับ เพราะเปิดครั้งนี้ก็รู้สึกว่าครั้งที่เยอะที่สุดของผมแล้วครับ เปิดครั้งละสาม ปกติครั้งละสองสาม ก็มี Huntsman World Case Operation Breakout World Case แล้วก็ Operation Vanguard อืม เอาอะไรก่อนดีอะไรเนี่ย เอา Huntsman ก่อนดีกว่า Huntsman ก่อนนะฮะ เอ้ย ไม่เอา เอา Breakout ก่อน อย่างแรกเซม็อก โอเคนะครับ ก็กดนะฮะ ไม่มีอะไร อืม สีม่วงผ่าน อืม สีม่วงผ่าน ในเคฟ ในเคฟเหรอ ในเคฟ ต่อไปก็ Operation Vanguard กดเลย เอ็ม สี่ ผ่านหน้า โอเคฮะ โอเค โอเค ก็ ก็ต่างคนต่างได้แต่ละอย่างกันไปนะ ก็ฮันแมนนะฮะ เปิดสลับกันไปสลับกันมา ไม่รู้อยากได้อะไรก็ไม่รู้ว่าเปิดกล่องไปงั้นนะ เปิดไป พี เก้าศูนย์ มีแล้วอ่ะ Factory New ป่ะเนี่ย มีแล้วอ่ะ อันนี้ Factory New Factory New สองอัน ว้าว ก็อีกรอบหนึ่ง ฮันแมน ปุ๊บ เอ้ย เอ้ย โอ้โห อะไรวะ แงะ โคตรสวย ยังอะยัง ยัง ยัง ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ อ๋อ เฮ้ย เอาไปกดไปไม่มีเลย ได้ไหมนี่เฮเนี่ย ยาก เอานิดเดียว แงะ โอ้โห ได้แต่ของกาก ก็ Operation Vanguard อืม แซกแท็ก หยุด หยุดตรงนั้นเลย หยุด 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 เออ มา ได้ของสแต็กแท็กมาแล้ว อืม มินิมอลแวร์ อย่างละกล่องแล้ว เปิดเลย อืม ออโต้ โอเคครับ โคตรเจ๊ง บอกไปเลยว่าไม่ได้ของชมพูเลย ได้แต่ของฟ้า อืม ยู เอ็น พี ตกมาให้กูอีก สุดจะยุ่ง เฟลสุดๆ เออหยุดหยุดฟาเซเว่นหยุดฟาเซเว่นอ้าวเอ้ยได้ของม่วงมาอันหนึ่งก็ยังดีฮะ โอเคฮะของม่วง ของอะไรเนี่ย มีได้ของฟิลเทสอ่ะ ก็ นะครับ ดีสุด ก็อันนี้ <laughs> ดีสุด คือของไม่มีอะไรเลยแล้วก็ได้อีนี่มาสีม่วง แล้วก็ StatTrak แม็กเจ็ดซึ่ง ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ก็ใส่ใส่ไว้ ก็ ครับจบแล้วครับ โคตรเจ๊งเลยครับผม